ยาแล้วได้เบรกเลย หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ทอดเป็นก้อนๆ หมักกระเทียมพริกไทยรากผักชี หมูสับเรานี่แหละค่ะ เอามาหมัก แล้วก็ใส่กระเทียมสับเป็นชิ้นๆ ให้มันหอม ใส่รากผักชี ใส่แป้งไปนิดหนึ่งให้มันเหมือนทอดมัน โอ้แม่เจ้า กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเด้อค่ะ เฮ็ดกินได้เด้อค่ะ กระเทียมพริกไทย ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็เอามาหมักหมู ใส่แป้งนิดนึง สับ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 กระเทียมเป็นกีบลงใส่ให้มันหอมหอมให้กินกระเทียมไปนำ ใส่แป้งนิดนึงเพื่อว่าบ่ให้หมูมันแข็ง ทอดแล้วก็หอมหอม กินกับข้าวเหนียวก็ได้เด้อค่ะแซ่บ สำหรับผู้สูงอายุฟันบ่ดีก็กินได้เพราะมันเป็นหมูสับ หมูสันในที่บ่มีมันนะคะเอามาเฮ็ดมาบด บดเอาเนื้อมัน ที่บ่เอามัน สีสันน่ากินนะคะ อืม ใช้ตะเกียบคีบเพื่อว่าให้น้ำมันมันไอ้นั่น บ่ให้น้ำมันมันติด ถ้าใส่ตะหลิวแล้วน้ำมันมันสิติดขึ้นมาเยอะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้น้ำมันมันสิบ่ติดหลาย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ หมูสับหมักกระเทียมพริกไทย หมูสับหมักกระเทียมพริกไทยรากผักชีตำรากผักชีกับกระเทียมพริกไทยค่ะใส่กันแล้วก็มาสับสับกระเทียมเป็นจีบเข้ามาหมัก ใส่แป้งไปนิดนึงค่ะทอดแล้วก็สิออกมาน่ากินนะคะเนี่ย ลักษณะจะเป็นแบบนี้เพื่อไม่ให้มันแข็ง มีแต่หมูล้วนๆเราทอดไปมันอาจสิแข็งนิดนึงค่ะก็ใส่แป้งเข้าไปน้อยนึง ทอดแล้วหอมแซ่บค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะขอบพระคุณหลายๆผู้ใดอยากกินก็ไปเฮ็ดกินเด้อค่ะส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ